โดยภาพรวมแล้วต้องขอบอก FC ของทั้งสองท่านว่า หากคุณแอฟ ทักษอร ยังไม่ตอบรับหรือมีความชัดเจนกับคุณนนกุลก่อนตุลา67นะครับความชัดเจนจะไปอยู่ที่คุณทิมพิธาดวงชะตาของคุณแอฟ ทักษอรกับคุณนนกุลก็ถือว่าเป็นคู่เคมีคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่จิ้นก็ได้คู่จริงก็ดีดวงชะตาของคุณทิมพิธากับคุณแอฟ ทักษอรก็ถือเป็นคู่เคมีคู่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ งานนี้ต้องขอบอกว่าไม่ว่าคุณแอฟ ทักษอรจะมีคนรู้ใจเป็นคนหนุ่มอายุน้อยหรือชายหนุ่มที่มีตำหนิก็ถือว่าทั้งสองคน ดีด้วยกันทั้งสองคนนะครับเป็นคู่เคมีเรียก ว่าดีทั้งสองคนนะครับหรือสวยเลือกได้จริงๆส่วนจะเป็นใครหรือผู้ใดจะขึ้นอยู่กับวันเวลาที่แจ้งไปหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้ง3คน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นั้น